ดีค่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฮาที่เข้ามาชมช่องวัน Channel ค่ะก็มาพ้อกันตอนดึกเนาะค่ะเนาะในค่ำคืนนี้ก็นำแนวทางพ่อหนองคายมาฝากมาด่วนๆก็มาลงปุ๊บปั๊บเลยค่ะก็เลยบ่รอช้าเลยบ่เก็บไว้ก็เลยมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันค่ะพ่อหนองคายเพิ่นมาเลยค่ะงวดที่แล้วเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะก็บ่เป็นหยังงวดนี้เราก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะยิ่งหลุดยิ่งตามเนาะค่ะเนาะค่ะ วิ่งสี่กับศูนย์พ่อหนองคายสิบหกสิงหาศูนย์สี่ศูนย์เก้าขอโทษค่ะศูนย์ห้าศูนย์เจ็ด สี่เจ็ดสี่สองสี่หกค่ะพ่อหนองคายเพิ่นมาถึงเลยเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะคันแนวทางใดสำนักใดยังบ่มากันคุณพ่อคุณแม่ต้องการคุณพ่อคุณแม่ก็ คอมเมนต์มาได้เด้อค่ะ วัน Channel ก็บางทีก็มารัวๆเนาะแนวทางก็วางให้เบิดให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งกันเบิดอยู่ค่ะ ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ อันคอมเมนต์มาถามมาเด้อค่ะ ค่ะคันแนวทางใดกันคุณพ่อคุณแม่ยังบ่ได้เบิ่งได้เห็นก็ดีเนาะค่ะเนาะค่ะ เอาก็เห็นกันเลยเนาะเอาต่อไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้พ่ออ้วนค่ะ พ่ออ้วนวิ่งศูนย์กับหก งวดนี้ค่ะวันที่สิบหกสิงหาคมเนาะค่ะเนาะศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์เก้า หกสองหกเจ็ดหกเก้าเน้นหกเจ็ดตัวเดียวค่ะ พ่ออ้วนค่ะ ค่ะ กับมาว่าคุณพ่อคุณแม่เฮา มาปุ๊บมาปั๊บกับมาว่างเลยค่ะจะบ่รอช้า ค่ะถ้าแนวทางใดกันวันจะแนวยังบ่ว่างกับคุณพ่อคุณแม่ ยังบ่ทันได้เห็นกับคุณพ่อคุณแม่ ทัก เด้อค่ะทักแชทมาคอมเมนต์มาถามค่ะ ว่า บางทีก็ลืมลงเนาะค่ะเนาะให้คุณพ่อคุณแม่เฮาก็มาเบิ่งมาชมกัน ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วพ่ออ้วนเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นให้วิ่ง หนึ่งกับเก้าเนาะค่ะเนาะหนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหก เก้าสองเก้าสี่เก้าหกค่ะรัฐบาลได้ออกสี่หนึ่งเนาะค่ะเนาะเพิ่นเป็นหนึ่งสี่ค่ะเข้าก็ตามต่อเนาะงวดต่อไปคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ เลขซองละสามแสนค่ะมาเลยค่ะงวดนี้เพิ่นให้หามาตัวเดียว แต่เพิ่นยังบ่จับคู่มาเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ รอเพิ่นจับคู่ให้ก่อนค่ะวัน Channel จะนำมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะเพิ่นให้หามาก่อนค่ะ วิ่งรูดห้าค่ะ ต่อไปค่ะ แอดใต้ฟ้าค่ะเพิ่นวิ่งหกค่ะ หกศูนย์หกสองหกห้าหกเจ็ดหกแปด หาคู่หาหางเด้อค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าก็เลยบ่ได้นำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาวันนี้ก็มาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ พ่อไพบูลย์ค่ะ เด่นบนศูนย์กับเก้า ศูนย์ห้าศูนย์หก เก้าห้าเก้าหก ล่างห้ากับหก จะมีห้าสามหกสาม ห้าแปดหกแปดค่ะ ข้างเพิ่นมีข้างล่างข้างบนนำพ่อไพบูลย์ค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่เฮาไปพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะค่ะ ชุดสี่คู่นี่เพิ่นยังบ่มาค่ะพ่อไพบูลย์ค่ะ รอกันเด้อคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะเข้าสี่หนึ่งตรงๆเนาะค่ะเนาะค่ะ งวดนี้เราก็รอไปก่อนค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ท่านผู้ชมทั้งหลายเฮาค่ะ เอาต่อไปค่ะ เจลอตเตอรี่ค่ะ วิ่งแปดกับเก้าเจลอตเตอรี่เด้อค่ะ แปดสองแปดห้าแปดเก้า เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าเจ็ดเน้นแปดสองค่ะ ค่ะเจลอตเตอรี่เด้อค่ะอันนี้ เพิ่นให้ว่าบ่คือหมู่เนาะค่ะเนาะเพิ่นให้แปดกับเก้าเอาต่อไปค่ะ เลขล็อกจากกทมค่ะ บนอย่างเดียวห้าห้าเจ็ดห้าแปดอ่า เลขล็อกจากกทมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บนอย่างเดียว งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้มาสี่เด้อค่ะ เข้าสี่หนึ่งตรงๆเนาะค่ะเนาะสี่หนึ่งกับสี่เก้าเพิ่นมาเพิ่นเน้นสี่หนึ่งเด้อค่ะ ค่ะ เอาก็สิเห็นกันแล้วเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะท่านผู้ชมทั้งหลายค่ะ เอาต่อไปค่ะ ปูเจ็ดสองค่ะมันปัญญาเพิ่นรุดนะคะเนาะ ค่ะ บนล่างค่ะสามหนึ่งสามศูนย์สองแปดสามแปด แปดสามศูนย์ค่ะ ปูเจ็ดสองเพิ่นให้มา ค่ะ พ่อคุณแม่เฮา ไปพิจารณา พิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่เนิ่นๆเนาะค่ะเนาะบัญ CHANNEL ก็นำแนวทางมาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ แม่สระบุรีค่ะ แม่สระบุรีเพิ่นก็มาเลยค่ะก็เลยนำมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาท่านผู้ชมทั้งหลาย พ่อแม่พี่น้องเฮาเนาะค่ะเนาะคันคุณพ่อคุณแม่ยังรอสุดใดสำนักใดแนวทางใดก็ คอมเมนต์มาเด้อค่ะถามมาค่ะวัน CHANNEL ก็ จะนำมาวางให้คุณพ่อคุณแม่เฮาค่ะก็ตามมาเรื่อยๆค่ะแนวทางแต่ละสำนัก แต่ละแนวทางก็จะตามมาเรื่อยๆแหละคุณพ่อคุณแม่ค่ะมาปุ๊บลงปั๊บค่ะแม่สระบุรีบนเก้า เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าห้า หนึ่งเก้าหกล่างเจ็ด ห้าเจ็ด ห้าแปดเด้อค่ะแม่สระบุรีเพิ่นให้ ค่ะ เอาต่อไปค่ะ ค่ะ อาจารย์ปริศนาค่ะ เพิ่นให้มาค่ะ ล่างอย่างเดียววิ่งหก หกเจ็ด หกหก หกแปด เพิ่นเน้นหกเจ็ดเด้อค่ะ ค่ะเอามาคุณพ่อคุณแม่เฮาชมเป็นงวดแรกเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วเพิ่นเข้าสี่หกค่ะ ก็เลยตามเลยตามเบิ่งค่ะงวดนี้เนาะค่ะ ก็เลยเอามาคุณพ่อคุณแม่มาวางคุณพ่อคุณแม่เฮาเบิ่งกัน เอาต่อไปค่ะ พ่อเจริญศิลป์เด่นบนห้ากับหกเด้อค่ะงวดนี้พ่อเจริญศิลป์แซมคนเก่าค่ะแซมหลักหน่วยหลักสิบพ่อเจริญศิลป์ค่ะ วันนี้เป็นไหห้าสองหกสองห้าสามหกสามวิ่งล่างเก้าเก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสี่เน้นเก้าหนึ่งตัวเดียวค่ะ ล่างค่ะอืมค่ะบนแน่เด้อค่ะเนาะเก้าอาจจะมาค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะแกบนแน่เนาะหกอาจจะยั่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าหกกับห้านี่ มาทุกสำนักเนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ทุกสำนักค่ะค่ะ เอาต่อไปค่ะค่ะ ปูสายตัดค่ะ ขึ้นมาเลยค่ะ วิ่งหากับหกค่ะห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเน้นหกศูนย์ห้าศูนย์สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งค่ะ ปูสายตัดค่ะงวดที่แล้วเพิ่นกับเขาด้วยค่ะหนึ่งสี่สี่หนึ่งเพิ่นค่ะนี่ค่ะก่อนนี้เฮาก็ตามต่อเนาะท่านผู้ชมทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะ เอาก็จะเห็นกันแล้วเนาะค่ะเนาะเห็นกันปุ๊บแล้วเนาะให้คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอไว้ค่ะแคปหน้าจอไว้เด้อบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ค่ะไปพิจารณาเบิ่งในค่ำคืนนี้ค่ะมาตอนดึกก็ลงตอนดึกเลยค่ะ ค่ะ เจอกันมื้ออื่นเนาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ จะมีแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาคือเก่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่นอนหลับฝันดีเด้อถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันเนาะค่ะเนาะในช่องวัน Channel ค่ะ เจอกันมื้ออื่นจ้า สวัสดีค่ะ